MARU SHOP ร้านบริการรับเติม Robux ราคาถูก กิฟต์เกมพาส map ต่างๆ และยังมีสัตว์ map Grow a Garden ขายอีกด้วย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับผม
เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ก็อยู่ผมนะ Skythunderz กันอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่ได้เจอกัน อาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับกลับมากันอีกครั้งหนึ่งกับ Basketball Zero กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับ Basketball Zero ได้มีการอัปเดตอ่า rebalance นะครับปรับสไตล์นู่นนี่นั่นครั้งใหญ่นะครับอันนี้เดี๋ยวผมเรื่อง rebalance เนี่ยเรื่อง rebalance นะครับจะเอาไปลงในคลิปหน้านะครับคลิปนี้นะครับก็จะมาในส่วนของอ่ารีวิว สไตล์ referee ก่อนนะครับก็เป็นระดับ Miracle นั่นเองนะครับสไตล์กรรมการนะครับเนาะกับ โซนนะครับโซนก็มีโซนเหมือนกันนะครับโซนเป็น technical นะครับเป็นเกี่ยวกับกรรมการนะครับเนาะของสไตล์นี้ของอัปเดตนี้นะครับส่วนพวกของ Limited ก็เหมือนเดิมครับเป็นของใหม่นะครับที่เพิ่งมาก็มาซื้อกันได้นะครับในพวก Go Effect พวก Emote พวกกระเป๋าอะไรพวกนี้นะครับก็มาซื้อกันได้นะครับ แล้วก็นะครับสำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ Code ใหม่นั่นเองนะครับ Code ใหม่นะครับอ่ะมาใส่พร้อมกันเลยกดหน้า Code ขึ้นมาครับ ก็ใส่เลยครับ referee นั่นเองนะครับคือหรือที่แปลว่ากรรมการนั่นแหละนะครับใส่เข้าไปนะครับจะได้ ยี่สิบ Lucky Style Spin กับ ยี่สิบ Lucky Zone Spin นั่นเองนะครับเนาะ เดี๋ยว เรื่อง rebalance นะครับเรื่อง rebalance สไตล์ต่างๆที่มันอัปเดตมานะครับก็คลิปหน้านะครับคลิปนี้จะมาเป็นเกี่ยวกับการรีวิวสไตล์ referee กันก่อนละกันประมาณนี้นะครับที่หายไปนานเพราะว่าติดธุระติดนู่นติดนี่ติดนั่นเยอะแยะนิดหน่อยนะครับช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมา เดี๋ยวก็กลับมาทำคลิปกลับมาไลฟ์เหมือนเดิมแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราไป ดูรีวิวสไตล์ส่วนของ referee กันดีกว่านะครับคลิปก็อาจจะไม่นานมากนะครับคลิปนี้แต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะครับไม่รวบรัดมากเกินไปนะครับผม โอเคครับ มาในส่วนของสกิลแรกนะครับสกิลแรกนะครับอ่าเอาเป็นสกิล V ก่อนละกันสกิล V นะครับจะชื่อว่า Bench ใช่ไหมสกิลนี้ครับจะเป็นสกิล dribble นั่นเอง อันนี้คือไม่ไม่ไม่อ่าผมไม่รู้มันจำเป็นต้องมีศัตรูหรือเปล่าแต่คือแบบ อ๋อเหมือนจะไม่นะครับไม่จำเป็นต้องมีศัตรูแต่ถ้ามีศัตรูอยู่ข้างหน้านะครับมีศัตรูอยู่ข้างหน้าคือมันจะทำให้ศัตรูนั่ง นั่งเก้าอี้นะครับแล้วก็เหมือนติด stun นั่นแหละนะครับเห็นไหมดูดูนะครับเนี่ยเหมือนจะทำให้ศัตรูติด stun นะครับประมาณนี้มีมีแค่นี้เลยนะครับ แค่เลี้ยงผ่านนะครับแล้วทำให้ศัตรูติด stun นั่นเองนะครับอ่ะส่วนต่อไปนะครับคือท่า dunk นะครับอันนี้เป็น ในส่วนถ้าเราสมมุติเรามีบอลนะครับปุ่ม C นะครับถ้าเรามีบอลนะครับมันก็จะเป็น เลี้ยงแล้วก็เข้าไป dunk ประมาณนี้เลยนะครับเลี้ยง dunk อย่างนี้เลย อันนี้คือมีบอลนะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะอันนี้คือเรามีบอลนะครับ ระยะใช้ก็ประมาณนี้แหละ ส่วนถ้าเราไม่มีบอลนะครับมันจะเป็นท่าป้องกันนะครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูก่อนมันจะเป็นอย่างนี้นะครับคือถ้ามีคนยิงนะครับแบบยิงนะย้ำย้ำนะว่ายิงนะครับเห็นไหม มันจะไม่ฝั่งตรงข้ามฟาวล์แล้วบอลหล่นแต่คือตามหลักบอลมันจะเข้าตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมกดอีกรอบหนึ่งนะครับดูนะครับอ่ะเห็นไหมครับอ่ะบอลจะหล่นเฉยๆนะครับอ่ะเหมือนมันเหมือนบอลจะหล่นเฉยๆอ่ะลองลองชูอีกรอบหนึ่ง นะครับ อ่ะเหมือนบอลจะหล่น เหมือนจะบอลจะหล่นเฉยๆนะครับ ประมาณนี้เลย มีมีเท่านี้เลยครับ skill พื้นฐาน skill ปกติก่อน Awakening ของ สไตล์ อ่า Referee นะครับ อ่าเดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ เป็นส่วนของ Awaken นะครับ Awaken นะครับ อย่างแรกนะครับ ต้องไม่มีบอลนะครับ เออ ผมเห็นมันต้องไม่มีบอลซักสไตล์เลยว่ะตอนนี้เออ นะครับ ก็มีกรรมการออกมา
You can't do that.
อุ้ย อันนี้น่าจะ bug นะครับ ตัวผมบินมาเฉยเลย อ่ะ อย่างแรกนะครับ ท่า C นะครับ ท่าเอ่อ you ready อะไรนะครับ ท่านี้ต้องมีบอลนะครับ แล้วก็เป็นแอนิเมชันที่มี cutscene นั่นเองนะครับผม อันนี้ผมไม่รู้จำเป็นต้องมีคนหรือเปล่า ไม่จำเป็นต้องมีนะครับ
You ladies alright? Don't foul. Watch your feet.
ก็เป็นท่า dunk ปกตินะครับ
And score!
แค่แบบ เหมือนเกมมันมี delay มีอะไรก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้น่าจะมี bug มีอะไรนะครับ เท่านั้นเลยนะครับสำหรับแอนิเมชัน C ส่วนอีกอันหนึ่งนะครับจะเป็น T T step shot นะครับท่านี้ไม่ไม่มี cutscene นะครับแต่คือจะเป็นท่ายิงสามผมไม่รู้ว่าท่านี้มันบล็อกได้หรือเปล่านะครับ แต่เข้าเท่าที่ผมผมไม่รู้มันบล็อกได้หรือเปล่า อันนี้สองป่ะเนี่ยอ๋อก็ยังสามนะครับแต่ตีนผมเหยียบสองนะเออเกมผมก็งงเหมือนกันก็คือท่ามันคงบังคับสามนะเดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อ๋อมันใช้อ๋อมันใช้ได้ไกลนะครับ น่าจะบล็อกไม่ได้นะอันนี้ผมไม่ชัวร์มันบล็อกได้หรือเปล่านะครับ น่าจะเท่านี้นะครับ referee เนาะโอเคครับมาในส่วนของโซนนะครับโซนนะครับโซนอ่า technical นะครับอย่างแรกนะครับ อย่างแรกเลยคือ ถ้าเราเปิดโซนนะครับมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับย้ำนะครับว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้ศัตรูใช้ skill ไม่ได้เป็นเวลา ห้า วินะครับอาจจะให้น้องผมกดนะครับ อ่าดูนะอ่าเห็นไหม น้องผมใช้ jump stop ไม่ได้ละของคัทเป็นเวลา ห้า วินะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้แหละ คือถ้าฝั่งตรงข้ามคือพยายามจะใช้ skill นะครับ ก็คือ จะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็พอเราอยู่ในโหมดป้องกันนะครับ เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวให้น้องผมเดินเดินเข้ามาแถวเส้นสามแล้วเนี่ยมันคือตัวเรามันจะกางแขนนะครับ เราจะเราจะวิ่งไวนะครับไวกว่าปกตินะครับเห็นไหมดูดิดูดิเดินไวกว่าคนถือบอลอีกดูดิ <laughs> นะครับประมาณนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนเพื่อนก็จะวิ่งเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับ ถ้ามีเพื่อนอยู่ในโหมดป้องกันนะครับ แล้วอีกอันหนึ่งคือถ้าเรา steal นะครับ steal ตอนเขาเลี้ยงนะครับ แล้วเราแล้วเราล้มนะครับ ankle break นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองจ้วงเขานะครับ ก็คือเหมือนจะทำให้ dribble ฝั่งตรงข้ามเป็นอะไรสักอย่างแหละผมผมก็งงเหมือนกันนะเมื่อกี้ผมลองกับน้องแล้วคือ มันก็เหมือนเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับว่าว่ามันทำงานยังไง แต่ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับโซน technical เนาะเท่านี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับรีวิวการรีวิวสไตล์ referee ในวันนี้นะครับ คลิปอาจจะรวบรัดนิดนึงนะจริงมันก็ไม่รวบรัดหรอกเพราะว่าสไตล์มันก็มีแค่นี้แหละนะครับ แล้วก็ของ limited นะครับเออลืมให้ดูเลยมาใหม่นะครับ ก็ นี่ครับซ้ายมือนะครับอ่ะเรากดดูดีกว่านะครับ limited ball bundle นะครับ ก็ มาซื้อได้นะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมมันก็เออ ก็คุ้มนะครับ ใครมีงบนะครับ แต่มันข้อดีคือมัน gift ได้นะครับ ใครมีงบนะครับ มาซื้อได้นะครับ ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ พวกนี้ผมแนะนำอยู่แล้ว คุ้มแน่นอนนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะครับ พวกนี้คุ้มอยู่แล้ว มาซื้อกันได้นะครับ เป็น bundle นะครับ กับอ่า อันนี้ก็เป็น bundle เหมือนกันนะครับ ก็ซื้อได้คุ้มเหมือนกันนะครับ แต่ gift ไม่ได้นะครับ อันนี้ แต่อันบนจะ gift ได้นะครับ ก็เท่านี้แล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้านะครับ ก็คลิปหน้าเป็นคลิปอ่า การอ่านอัปเดตอ่าน rebalance ต่างๆครับ คือบางสไตล์คือผมอาจจะแบบอาจจะเอามาให้รีวิวให้ไม่ได้ไงเนาะ เพราะว่า บางสไตล์ผมอาจจะหาสุ่มไม่ได้แล้วนะครับ ใน rebalance รอบหน้านะครับ rebalance ที่คลิปหน้าที่ผมจะลงนะครับอ๋อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กด Subscribe ให้ผมกันด้วย ไว้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ